เบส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 อย่า random respawn นะไปไหนไม่รู้นะ
โอ้โหอยู่กันเป็น10ตัวเลยเนี่ย
ไม่ไหวว่ะ
ขอน้ำกับอาหารหน่อย
เราคงต้อง
ผมยังยื้ออยู่พี่ผมยังยื้ออยู่
ฮะ ยังยื้ออยู่อีกเหรอ
ยื้ออยู่
พี่ว่าถอยก่อนดีกว่าไหม
ผมเอามันว่ายน้ำมาเลยนะพี่จิ้มได้ในน้ำ
โอ้ยซ่อม
สงสัยพี่ต้องทำหอกแล้วล่ะ
ผมออกจิ้มเลยนะพี่ตอนนี้
เอาทางไหนคุณ
โอ้ยตายตายรัวๆพี่เบ้งตายรัวในน้ำพี่เอาหน่วยตามผมไอ้เหี้ย
ไปไปไปเอา ไปช่วย
ไหนวะโอ้โห ตายฮะ
เดี๋ยวพี่มาดูนะพี่กล่องลอยเป็นนี่เลยเป็นทางเลย เหี้ยทีหลังต้องลากไปในน้ำ
ดูมีความสุขนะ ดูสนุกเหลือเกิน
อ๋อพักเอา energy ขึ้นแป๊บนึง
โอ้
Enemy 53
นี่
โห50 50เลยเหรอ
พี่ผมจะเคลียร์หมดแล้วเนี่ยพี่ มากันยังอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กำลังไปกำลังไป
ดูดิกองลอยเต็มเลยเนี่ย
อันนี้ของใครวะเนี่ย
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
เฮ้ยมีตะบองหนามสวยสัตว์ โอ้ นี่กระเป๋าใครวะเนี่ยเฮียบูปิ้นบานเลย
ช่วยนะ
พี่อยู่คนละทาง พี่อยู่ที่เกาะ
เหลือไม่กี่ตัวแล้วพี่เหลือไม่กี่ตัวแล้ว
พี่อยู่บนเกาะมันเนี่ย
โหแล้วเกาะโคตรไกลเลย
เฮ้ยเฮียใครยิง
แต่ทางเข้าก็ไม่เห็นอยู่
ใครมีสาหร่ายแดงบ้างเนี่ย
พี่มีอยู่หนึ่งอัน ไหนวะริวไปทางไหนวะน่ะ
อยู่ที่เดิมเลย
โอ้นี่ว่ายวนรอบเกาะเลยเนี่ย โอ้ยยังมีอยู่
อุ้ย
เฮ้ยเกลี้ยงสักทีเหี้ย
อะไรวะ
ข้างในบานเลย
นี่ดูดิผม <laughs> ผมจิ้มไม่ทั่วเลยเหี้ย
โอ้ยโอ้โหไอ้เชี่ยโดนไอ้สัตว์เอ้ย แม่ง รุนแรงมากเร็ว เข้าไม่ได้
นี่มีใครจะเอากระบองมาเนี่ยเยอะมากเลย3-4 อันแล้วเนี่ยผมเก็บอยู่เนี่ย
เออ เออ
อืม โอเค
ไอ้นั่นของพี่เว้ย
นี่ไล่เก็บรอบ
เนี่ยกล่องนี่กระเป๋าใครเนี่ยฮะมีแต่ของตกแต่งบูปิน
ของผมเนี่ยพี่
<laughs>
เอาเลยพี่เก็บเลยผมก็เก็บของใครมาไม่รู้
ไม่ บูปินมันกดเก็บได้เลย มันกดใช้ได้เลยเก็บแล้วกดใช้เลย
เอานี่
ไอ้นี่มันเหลือนะ
กระบองกระเจียวป่ะกระบองเนี่ย
เนี่ย ใครมีสลายแดงบ้างครับ
นี่กระบองเอานะกระบอง
ใครมีสลายแดงสักอันไหมฮะ
กระบอง นี่กระบอง กระบองสามอันเลยกระบอง
เออเอาแล้วป๊อปอ่ะ
ข้างในหมดยังอ่ะ
ข้างในอีกบานเลยมีธนูด้วย
มัน
ใครมีสลายแดงบ้างครับขอสักต้นหนึ่งครับ
อันนี้เหรอพี่
ไม่มีครับกินไปแล้วครับผมจะตาย
เอาต้นเดียวเหรอ
ต้นเดียวครับ
ดรอปไงวะพี่
ก็กดลากไปดิ
ลากเป็นทิ้งไง
ได้แล้วไม่เป็นไร
ขอคืนด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่หนึ่งอัน
อ่ะ
นี่กล่องนี้กล่องนี้ฟรีอันหนึ่ง
คืนไป
คิดถูกนะที่เอาทำมีดนี่มา <laughs> หอกปลายมีดนี่มา
เอายังพร้อมที่จะเข้าห้องในหรือยัง พี่เห็นธนูละ2ตัวแน่ๆ
ไปเลยเข้าไปรอเลย
เออเข้าไปเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีทาง
รับก่อน
เข้าไปเลย
รับ
เฮ้ยมาดิเฮ้ยมาดิดิ
เข้าไปรับ เข้าไป
มาดิ
ก็
มา
นี่ธนูอยู่ข้างบนนี่เห็นป่ะเห็นว่านี่ข้างบนเนี่ย
ไม่มีใครเห็นป๊อปไหมเนี่ย
นั่นดิป๊อปอยู่ไหน
นี่เรามาถึงแล้ว
อุ้ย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 
ทาง
จิ้ม
อุ้ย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 
จิ้ม
อุ้ยอุ้ยกูเลือดไหลกูเลือดไหลอีกแล้วไอ้เหี้ย
จิ้ม จิ้ม จิ้มตายแล้วตายแล้ว
ทำไมต้องมาจิ้มกูด้วย
มาอีกมาอีกมาอีกตัวมาอีกตัว จิ้ม จิ้ม จิ้มตายแล้ว
โอ้ผ้าเดี๋ยวกูทำผ้าพันแผลรอเลย
โอ้โหลูกธนู
ตัวธนูอยู่ข้างบนผมเนี่ยตอนเนี้ย
เออ
จิ้มจิ้ม จิ้มตายแล้วหนึ่งโอ้
โอ้โห
จุกก่อนจุกก่อนอยู่สองตัวข้างบนอีกสองตัว เจ็บเจ็บเจ็บตัวเจ็บ โอ้ยไก่ยิงกู ไปเลยวิทย์ อู้จานกันใจโอ้ยตายวิทย์มึงตายแล้วเหรอ
โอ้โห ไอ้เหี้ย โดนอะไรไม่รู้
เกือบตาย
ตาย
บานเลยเนี่ยมั้
ธนู โอ
นขึ้นเตือนอยู่นะ42เนี่ย อีก42ตัวริว
จริงจังปะเนี่ยจริงจังปะเนี่ยโอ้ยได้ผมได้ตัวนี้จุกกลับมาก่อน
ไอ้ยาเกลียดกูยากูโดนทีเดียวกูตายกูโดนทีเดียวกูตาย
จิ้ม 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 โอ้ช่วยแล้วจิ้ม
ไปด้วย
จิ้ม จิ้มตายแล้ว
ธนูมันเล็งยากจังแฮะ
ยาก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 
โอ้ยแม่
คนนี้ของใครของ
เรียบร้อยไอ้เหี้ยกูตาย ไอ้เหี้ยโดนธนู
โอ้ยไม้ไม่มีนี่หว่า
อายุธนูมายิงล่ายากอยู่
อ้าว วิทย์
โอ้ยพูดปั๊บแม่งยิงโดนเลยไอ้สัตว์
สวัสดีวิทย์
สวัสดีครับ
ทำไมสองคนนู้นทำอะไรกัน
อ๋อมานั่งคุยกับวิทย์
มีใครมีผ้าพัน
โอ้ยเลือดไหล
โอ้โยนลง
แผลเปล่า
อยู่ที่พี่มาเลย
อ๋อ นี่ดูของวิทย์ดิมีป่ะถุงวิทย์อยู่ข้างบนเมื่อกี้อะ
ฮะ
ไหนวะ
อ๋อ
อันนี้มันอยู่ในตัว
ไอ้เหี้ย
สาหร่ายแดงครับก่อนครับเลือด
เหลือกี่ตัวมาเนี่ย
ครับมาแล้ว
ธนูยิงผมล่อไอ้อยู่เนี่ยตอนเนี้ยผมล่ออยู่เนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ย เลือดไหลไม่หยุดเลยตอนเนี้ย
กำลังว่ายน้ำไปใช้ผ้าทำเองไม่มีเศษผ้าเหรอ
ตัวในตัว
มีผ้าอยู่อันเดียว
ดูใน
จิ้ม จิ้ม
ถุงที่พี่ตายนี่เบนซ์น่าจะมีอยู่
จิ้ม โจ๊ก โจ๊ก
มันไม่เห็นนะเลย
โจ๊ก
อ้าวเวรกรรม
โจ๊ก
เดี๋ยวกำลังว่ายไปกำลังว่ายน้ำไปอยู่ใจเย็นใจเย็น
ได้แต่ไม้ไอ้เหี้ยไม้ผม40 อันเลยเนี่ยตอนเนี้ยอยู่ไหนธนูตัวอยู่ไหนอ๋ออยู่ข้างบนโอเค
อืม
ป๊อปได้ป่ะ กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย โอเคได้แล้ว
โอเค
อือหือ
หายแล้ว
เหลืออีก34ตัวริวนิดหน่อย
โอ้โฮ
เอ้ยใครมาวะ
เฮ้ย
อ้าว
ช่วยด้วยมันฟันแล้ว
จิ้มอยู่จิ้มมันตายแล้ว
อ้าวเอาตายแล้ว
เนี่ยป๊อปแบ่งผ้าไปป๊อปป๊อปนี่ผมมี14 อันแต่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอันนี้นี่
นี่
มีคนเก็บของมีคนเก็บของผมไปแล้วใช่ไหม
เป็นนี่ นี่ผ้าครับกันก่อนครับก่อน
เก็บของพี่ไปแล้วใช่ป่ะ
ไม่น่าจะมั้งไม่รู้
เออเออ เพราะของมันหายไป
เป็นทำผ้ามันพันแผลก่อนไป
โอ้โหนี่กูตีเย็นๆเลยเนี่ย
โหแล้วใครใส่กระโปรงมาเนี่ย
ไม่รู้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 
เฮ้ยใครเนี่ยเหี้ยไอ้สัตว์ ยืนข้างๆเลย ตายแล้ว
เอาดิเอาดิได้ผ่าอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ใช้ขวานดีกว่าวะ ธนูไม่ work เลย
ธนู
มันเล็งยากอ่ะ
ยิงยากเลย
โจกโจกโจก ธนูเหรอมึงอะมึงธนูเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมีปืนด้วย
เฮ้ยเสียงปืน
ชิบหายแล้วริว
ว้า วผมเลือดไหล ใครมีสลายแดงไหมน้องน้อย
มีต้นเดียว
อุ้ยเรียบร้อยกูไปหวันแล้วไอ้สัส
ว่ากูหารุดโอ้ย อ้าวนี่ของริวดีกว่า
โอ้ย
โอ้โห
เรียบเลย
ลุดไปเลยลุดไปเลยลุดไปเลย
ไม่ไหวว่ะ
โอ้
หนีก่อนดีกว่า
กลับไปตั้งหลักกันดีกว่าไป อย่าเลยกูดูแลวไม่น่ารอด
ลุดไปเลยลุดไปเลย ลุดไปเลยลุดไปเลย
อุ๊ยโอ๊ย
ใครจะเคลียร์หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ ว้าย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 
โอ้ยจะเคลียร์หมดอะไรล่ะริว เหลืออีกหลายเหลือตั้งหลายสิบตัว โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่มีเกาะด้วย
โอ้
โอ้ยไม่มีโล่ด้วยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยมาดิ มาดิ
จิ้ม
มาดิ
จี้อุ๊ย
มาดิ
ๆ จิ้ม
มาดิโอ้ยนี่ไงเฮียตายอีกแล้ว
จิ้ม
ไอ้เฮียมันมีโล่อ่ะ ตีติดโล่
อืม
น่ะเหลือตั้ง29ตัว Radio Station ไม่ไหวแล้วว่ะ
โอ๊ย โอ้โฮ อืม โอ้โฮ ไอ้เหี้ยแม่งโดนทุบหัว แม่งโดนทุบหัวแบะเลยพี่ 3 ตัวพี่
ผมกำลังไปเลยไอ้เหี้ย
ไม่มีไม้เลยเนี่ย
ใช่มันไม่มีไม้เลย
ชิบหายแล้ว
ในตัวผมไง ไม้โคตรเยอะ
ไม่ได้เก็บมาเลย
เนี่ยผมกำลังจะถึงตัวผมแล้วเนี่ย อย่าบอกนะว่าไม่มีใครอยู่แล้ว
ตายหากันหมดแล้ว
โอ้โหกูจะเข้าไปเก็บไงเนี่ยอยู่กันเต็มเลย
มันมืดแล้วไม่ใช่หรอกมันมืดแล้ว
เออมันมืดแล้วด้วยแหละ
อืม
พี่ยอมเสียของอะทิ้งของแล้วแหละไม่เอาแล้ว เราต้องมาเริ่มต้นใหม่กันแล้ว
อืม
แอบไปเอานี่ได้ไหมอ่ะแร่เหล็กอ่ะ
ใช่เลย ไปเอาไม่ได้ด้วย ถ้าไปเอากูตาย
ถ้าเร็วเสียงวิ่งเข้าไปแล้วเก็บของแล้วก็วิ่ง ออกมาเลยน่าจะพอได้อยู่
โอ้โฮ พี่มันว่ายน้ำไม่ได้แล้วเปล่า?ใช่ไหม
ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้
มันติดอะไรนะ หนาวอะ
หนาวหนาว
เออใช่เฮ้ยมานอนนี่อ่ะ
กำลังกลับ <laughs> ใจเย็น
นอนได้แล้วเนี่ย
ใจเย็นกำลังกลับ
กดนอนรอแล้ว
ยังไม่บอกด้วยเมื่อกี้กดเล่นล่มแม่งก็เกิดข้างเกาะเลยเมื่อกี้ สาวว่ายน้ำมา
แรกๆก็จะอย่างนี้เลยนะ อ้าวใครยังไม่กดนอนครับ รอคนเดียวอะ <laughs> รออยู่คนเดียวอะ
อืม
ผู้ยืนหยัดอยู่คนเดียวเมื่อกี้เห็นป่ะ <laughs> กว่าจะตายเหี้ย <laughs> จุกอยู่ในน้ำ จุกแม่งวิ่ง
5 ทุ่มแล้วครับ
วิ่งวิ่งตามกันเป็นพรวนเลย
เริ่มหิวอีกแล้ว ไม้ก็ไม่มี พรุ่งนี้ต้องไปดำน้ำหาไม้แล้วล่ะ
อย่างน้อยก็พาเรือกลับมาได้นะ
อ๋อนี่ปั่นเรือกลับมาเหรอเนี่ย
ใช่ ใช่เอาเรือกลับมา
ไอคนเอาไปแม่งก็ไม่เอากลับมาด้วยนะ
มันมืดก่อน่ไงมันมืดก่อนก็เลยไม่ได้กลับมา
โธ ไม่น่าเลยไม่น่าเลยจริงๆ